เนื้อหา Backroom เป็นเพียงเรื่องแต่งในโลกอินเทอร์เน็ต และคลิปนี้ก็ถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel HambyBear นะครับ สวัสดีวันสงกรานต์คนดูทุกๆคนเลยนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่หวังไว้ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยนะครับ และไหนๆก็เข้าเทศกาลสงกรานต์ทั้งที เราก็มาต่อกับ Backroom ด่านคลายร้อนกันดีกว่า เรียกได้ว่ามีแต่น้ำขนาดนี้ เหมือนได้เล่นสงกรานต์ตลอดชีวิตแน่นอน กับ Backrooms ด่านที่ 7 thalassophobia โรคกลัวทะเลครับ ด่าน thalassophobia จะมีความยากในการเอาชีวิตรอดอยู่ที่ระดับ 4 จากทั้งหมด 6 ระดับนะครับ ซึ่งถือว่าทั้งไม่ปลอดภัยในด้าน Entity และสภาพแวดล้อม แล้วก็ไม่ปลอดภัยในด้านการสำรวจและการคาดเดาพื้นที่ด้วย และจำนวน Entity ก็อยู่ในระดับปานกลางครับ ด่านที่ 7 จะมีลักษณะเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่ไพศาลและแผ่กระจายออกไปจากทุกๆด้าน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และถึงแม้ว่าด่านนี้จะไม่มีแหล่งให้แสงสว่างที่เห็นได้ชัดเจน แต่มันก็จะมีแสงธรรมชาติสลัวๆภายในด่านอยู่บ้างครับ และณตอนนี้ทะเลสาบแห่งนี้ก็ยังไม่มีการสำรวจอย่างละเอียดมากนัก เพราะว่าภัยอันตรายที่อยู่ใต้พื้นน้ำและการที่ต้องใช้เวลาอย่างมากในการสำรวจนั่นเอง โดยสิ่งที่เราพอจะรู้ในปัจจุบันก็จะมีดังนี้ครับ ด่าน thalassophobia จะประกอบไปด้วยห้องทั้งหมด 2 ห้องด้วยกัน ก็คือห้องทางเข้า แล้วก็ห้องที่ประกอบไปด้วยมหาสมุทรนั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่เรียกมหาสมุทรว่าเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเนี่ย ก็เพราะว่าถ้าเรามองขึ้นไปด้านบน เราจะเจอกับเพดานคอนกรีตที่พาดผ่านตามขนาดของมหาสมุทรอยู่ด้วย มันจะเหมือนกับว่ามันเป็นห้องที่ใหญ่มากๆอยู่ห้องหนึ่งที่โอบล้อมห้องเล็กๆที่เป็นห้องทางเข้าอีกที โดยห้องทางเข้าก็ตามชื่อของมันเลยครับ มันจะเป็นห้องที่ทำหน้าที่คล้ายกับทางเข้าของด่านนี้ ห้องที่คุณจะได้เจอหลังจากลงบันไดในด่านที่ 6 ซึ่งห้องนี้นะครับจะเป็นจุดที่อยู่อาศัยได้มากที่สุดแล้วในด่านนี้ และคุณควรที่จะเตรียมการทุกอย่างที่นี่ก่อนจะลุยต่อใต้ท้องทะเลด้านล่างครับ ห้องทางเข้าจะถูกตกแต่งอย่างดี มันจะมีทั้งชั้นวางหนังสือ โต๊ะกาแฟเล็กๆ เก้าอี้หนึ่งตัว และตะเกียงไฟฟลูออเรสเซนต์บนเพดาน นอกจากนี้ห้องนี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ด้วย แต่ว่าจะไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่นะ และด้านตรงข้ามกับบันไดสู่ด่านที่ 6 เนี่ย ก็จะเป็นประตูสู่ท้องทะเลครับ ใครก็ตามที่อยากจะเดินทางภายในด่านที่ 7 ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของแรงโน้มถ่วงภายในห้องทางเข้า ที่จะแตกต่างจากส่วนที่เหลือของด่านนี้ครับ เนื่องจากว่าห้องทางเข้าเนี่ยจะถูกสร้างให้ติดกับเพดานของด่านที่ 7 ในแนวนอนแบบนี้ และพื้นที่ด้านนอกก็จะเป็นทะเลที่เหมือนกับว่าเรามองมันจากด้านบนลงมา ซึ่งถ้าให้ผมทำเป็นภาพให้เข้าใจง่ายๆ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ และตัวห้องทางเข้าเนี่ยก็จะห่างจากพื้นน้ำประมาณ 4.5 เมตร ซึ่งมันทำให้เวลาที่คุณเปิดประตูออกไป แรงโน้มถ่วงด้านนอกก็จะดึงตัวคุณออกไปจากห้องทางเข้า และทำให้คุณจมดิ่งลงสู่ท้องทะเลในทันทีครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นท้องทะเลด้านล่างเนี่ยแหละ และมันยังมีพื้นที่อีกมากที่ยังไม่เคยถูกสำรวจ แต่เท่าที่สำรวจมาทั้งหมดทำให้เราสรุปได้ว่าด่านนี้เนี่ยมันแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่เลยครับ ซึ่งในท้องทะเลของด่านที่ 7 ก็จะมีการแบ่งโซนตามแสงสว่างที่ลอดผ่านลงไปสู่ท้องทะเลด้วยนะ ซึ่งมันสามารถแบ่งออกเป็น 4 โซนด้วยกันครับ โซนแรก The Daylight Zone โซนกลางวัน โซนนี้ก็ตามชื่อเลยนะ มันจะเป็นโซนที่สว่างที่สุดในบรรดาโซนทั้งหมดของมหาสมุทรในด่านที่ 7 แต่ก็จะมีความมืดมากกว่าบนพื้นผิวของมหาสมุทรเล็กน้อย นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซนนี้เลยครับ ดำดิ่งลงไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร คุณก็จะเข้าสู่โซนที่ 2 The Twilight Zone โซนพลบค่ำซึ่งในโซนนี้นะครับจะค่อนข้างมืดแล้วก็เย็นกว่าโซนกลางวันเล็กน้อย และมันจะเต็มไปด้วยเศษกระดูกซากโลหะขึ้นสนิม รวมไปถึงการค้นพบโครงกระดูกแบบเต็มตัวครั้งแรกอีกด้วย โดยที่โครงกระดูกเหล่านี้เนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับโครงกระดูกของมนุษย์ แต่ว่ามันจะมีจุดที่แตกต่างออกไป นั่นก็คือโครงกระดูกพวกนี้จะมีกรามที่ใหญ่กว่ามากๆ และเต็มไปด้วยฟันที่ยาวและแหลมคม และขาในส่วนตั้งแต่น่องลงไปเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับครีบที่ใช้ว่ายน้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีการค้นพบซากกระดูกของสิ่งมีชีวิตคล้ายปลาขนาดใหญ่อีกจำนวนมาก ซึ่งกระดูกพวกนี้ก็จะเต็มไปด้วยรอยกัดและรอยข่วนมากมาย ในเรื่องของแรงดันน้ำในโซนนี้ก็จะค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะ แต่ถึงอย่างนั้นภายในด่านที่ 7 จะไม่มีโซนไหนเลย ที่แรงดันน้ำมันจะรุนแรงจนถึงขั้นบดขยี้กระดูกของมนุษย์ได้ ฟังแบบนี้แล้วอุ่นใจขึ้นบ้างไหมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ เพราะถึงแม้ว่าแรงดันน้ำจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ภัยอันตรายต่างๆ ต่อจากนี้เนี่ยแหละ ที่จะเป็นปัญหาหลัก หากคุณต้องการที่จะดำดิ่งให้ลึกลงไปอีก ก็ขอแนะนำให้คุณจงดำน้ำลึกลงไป ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ดำดิ่งลงไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร คุณจะเข้าสู่โซนที่ 3 The Midnight Zone โซนเที่ยงคืน ในโซนนี้จะมืดสนิท โครงกระดูกที่เคยพบในโซนพลบค่ำในโซนนี้คุณจะยิ่งเจอมันเยอะขึ้น ซึ่งโครงกระดูกทั้งหมดก็จะมีลักษณะเหมือนที่เคยบอกไว้ก่อนหน้าเลย และซากกระดูกของสิ่งมีชีวิตคล้ายปลาต่างๆ ก็จะยิ่งใหญ่โตมโหฬารกว่าโซนพลบค่ำซะอีก และผู้ที่เคยพบเห็นโครงสร้างของกระดูกพวกนี้ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่สามารถเข้าใจได้ครับว่าง่ายๆก็คือโครงกระดูกมันซับซ้อนมากนั่นแหละ และหากคุณสามารถดำดิ่งลงไปอีก 3 กิโลเมตรได้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรอดมาได้ถึงจุดนี้ คุณก็จะเข้าสู่โซนสุดท้าย The Abyss ก้นบึ้งครับ โซนนี้เป็นโซนที่อันตรายที่สุด อันตรายเกินกว่าที่จะสามารถสำรวจได้ สถิติการสำรวจภายในโซนก้นบึ้งที่นานที่สุดที่เคยบันทึกไว้ได้เนี่ย ก็คือเกือบๆ 2 นาทีเท่านั้น โดยโซนนี้จะประกอบไปด้วยกองน้ำมันดิน และก้อนหินที่กองพะเนินเป็นภูเขา พร้อมกับฟองอากาศที่จะคอยผุดขึ้นมาจากด้านล่าง แบบที่ไม่ทราบแหล่งที่มา โดยโซนนี้จะอัดแน่นไปด้วยโครงกระดูกที่เคยกล่าวมาก่อนหน้านี้ โดยที่สภาพของมันจะดูเหมือนว่าถูกกัดเซาะด้วยแรงดันน้ำมหาศาล นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้ครับ สำหรับโซนก้นบึ้ง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว นอกจากข่าวลือถึงปากถ้ำ ที่จะนำทางคุณไปสู่ด่านที่ 8 The Cave System ได้ครับ ความลึกโดยรวมของด่านที่ 7 เนี่ยจะยังคงไม่ทราบแน่ชัดนะ แต่ว่าสมาชิกกลุ่ม BAS หรือกลุ่มที่ผมเคยเล่าให้ฟังตอนคลิปด่าน Abandoned Office นะ เขาก็ได้มีการประเมินไว้ว่าทางสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ย มันลึกแบบที่ไม่ควรจะเป็นไปได้เลย และเศษใยสังเคราะห์ที่พบเจอได้ในโซนเที่ยงคืนและโซนก้นบึ้ง ก็บ่งบอกว่าพื้นมหาสมุทรของด่านนี้ถูกปูทับด้วยพรมครับ นับว่าด่านนี้เป็นด่านที่ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กลัวทะเลหรือน้ำลึก แต่ว่าอีกหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้สึกถึงความอันตรายต่างๆมากนัก ถ้าอย่างนั้น เรามาเข้าไฮไลท์ของคลิปนี้กันเลยดีกว่า กับเหล่า Entity ที่อาศัยอยู่ในด่าน thalassophobia ครับ ย้อนกลับขึ้นไปในส่วนบนของด่าน thalassophobia กันก่อน จริงๆแล้วโซนกลางวันและก็โซนพลบค่ำคือถิ่นที่อยู่ของ Entity หมายเลข 720 Tiny นั่นเอง Tiny นะครับเป็น Entity ที่มีร่างกายคล้ายมนุษย์ แต่ถึงจะชื่อว่า Tiny ตัวของมันกลับสูงถึง 244 เซนติเมตร พวกมันสามารถว่ายน้ำได้ไวถึง 80 ไมล์ต่อชั่วโมง และสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงของแรงดันน้ำที่รวดเร็วได้อย่างสบายๆ ว่ากันว่าที่ด่าน thalassophobia ส่วนบนว่างเปล่าได้ขนาดนี้ ต้นเหตุก็มาจากไอ้ Tiny นี่แหละ โดยหลักฐานที่พอจะยืนยันทฤษฎีนี้ก็คือ มันจะชอบใส่หนังของสิ่งมีชีวิตคล้ายปลาตัวอื่นอยู่ตลอดเวลา ส่วนเหตุผลที่ทะเลส่วนล่างก็ว่างเปล่าเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะ แม้จะมีรูปลักษณ์ที่สง่างาม ไทนี่กลับเป็นศัตรูต่อทุกอย่างอย่างเห็นได้ชัด และคุณควรที่จะหลีกเลี่ยงกับการเจอมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ หากคุณอยากพูดคุยกับมัน คุณควรที่จะคุยผ่านประตูของห้องทางเข้า ลงไปหามันเท่านั้น และหากคุณพยายามมีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพกับมัน เช่น การแตะตัวก็เตรียมตัวโดนมันกระซวกด้วยหอกหรือกรงเล็บของมันได้เลยครับ ลักษณะนิสัยของไทนี่ก็คือมันจะมีความหยิ่งผยองมากๆ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ใส่เดี่ยวได้หมด มั่นใจเกินเบอร์ และมุ่งร้ายแบบไม่แคร์สื่อ มันจะไม่ยอมฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้นจากคุณ และไร้ซึ่งความเมตตาโดยสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ มันก็ฉลาดมากๆ เช่นเดียวกัน และมันยังสามารถพูดคุยสื่อสารในรูปแบบโทรจิตได้อีกด้วยนะ ร่างกายของไทนี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเคลือบด้วยน้ำมันดินชั้นหนา ซึ่งมันสามารถขับออกมาจากร่างกาย เพื่อใช้ทำให้เหยื่อสับสน หรือว่าเชื่องช้าลง ภายใต้ชั้นน้ำมันดินเหล่านี้เนี่ย ร่างกายของมันดูเหมือนว่าจะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มีจุดเรืองแสงตามตัว ผิวหนังของมันมีลักษณะเป็นยาง แต่กลับทนทานเป็นพิเศษ เหมือนเป็นเกราะที่ห่อหุ้มตัวตามธรรมชาติ ใบหน้าของมันจะถูกบดบังด้วยกระดองแข็งแบบเดียวกัน ทำให้คุณสามารถเห็นได้แค่ดวงตาของมันเท่านั้น ดวงตาของไทนี่จะเรืองแสงสว่างออกมาเมื่ออยู่ในที่มืด แต่หากอยู่เหนือพื้นน้ำแล้ว ดวงตาของมันกลับมืดสนิทครับ ซึ่งหากไทนี่ทำการเปิดกระดองที่ครอบหน้าของมัน คุณจะได้เห็นปากที่เต็มไปด้วยแผงฟันที่ใหญ่และแหลมคม ซึ่งแผงฟันนี้เนี่ยแหละ ที่จะเป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดของมัน และมักจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหยื่อของมันจะได้เห็นครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะว่า ถ้าจะทำให้ไทนี่บาดเจ็บได้เนี่ยจะต้องทำยังไง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่2อย่างหลักๆนะ อย่างแรกก็คือเสียงที่ดังมากๆ และอย่างที่2ก็คือการที่มันไม่สามารถเดินบนบกได้ครับ จุดอ่อน2อย่างนี้จะช่วยให้นักสำรวจของด่านที่7สามารถยับยั้งไทนี่ได้ในระยะเวลาสั้นๆ และมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะปลอดภัยหากอยู่เหนือพื้นน้ำเข้าไว้ ในที่นี้ก็คือการอยู่ในห้องทางเข้านั่นแหละ นอกนั้นมันเป็นพื้นน้ำหมดเลยนี่ใช่ไหม หากคุณมีความคิดที่อยากจะสำรวจด่าน thalassophobia ก็พึงระวังไว้เสมอว่าไทนี่เป็น entity ที่เฉลียวฉลาดมากๆ และมันสามารถตรวจจับแรงกระเพื่อมของพื้นน้ำได้จากระยะไกลๆ ภายในรัศมี 30 กิโลเมตรได้ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดที่จะลดความเสี่ยงในการเจอกับไทนี่ก็คือการหาวัตถุที่สามารถส่งเสียงดังๆออกมาได้อย่างยาวนาน และนำมันติดตัวไปด้วยเวลาดำน้ำ หรือไม่ก็ใช้วิธีเข้าไวออกไวสำรวจให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ หลายๆคนฟังถึงตรงนี้ก็อาจจะสงสัยว่าที่มาของชื่อไทนี่คืออะไร ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ตัวเล็ก Entity ลำดับที่ 720 ถูกค้นพบในปี 2019 โดยผู้พเนจรที่ไม่ทราบชื่อ ผู้พเนจรคนนี้ได้มีการสื่อสารกับ Entity ตัวนี้อยู่หลายครั้ง และได้มอบชื่อเล่นเชิงประชดประชันให้กับมันว่าไทนี่หรือว่าไอตัวจิ๋วเพื่อเป็นการเล่นกับอีโก้ที่สูงของมัน อารมณ์ประมาณว่าถ้าอีโก้สูงนัก เรียกมันไอตัวจิ๋วมันคงจะเจ็บใจประมาณนั้นมั้งนะ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่พอถามถึงชื่อจริงๆของมันเนี่ย มันก็ไม่ยอมตอบอะไรนะ และหลังจากนั้นถัดมาอีกประมาณ 2 ปี ในวันที่ 21 มกราคม ปีคศ 2021 ก็ได้มีการพยายามสื่อสารกับไทนี่อีกครั้ง การสัมภาษณ์จะออกมาเป็นยังไงบ้าง ลองไปฟังกันครับ
คือว่านายอยู่ที่นี่คนเดียวหรือเปล่า
ข้าอยู่คนเดียวเท่าที่ข้าจะทำได้
หมายถึงอะไรเหรอ นายกำลังพูดถึง Entity หมายเลขที่ 20 หรือเปล่า
เจ้าเรียกมันด้วยชื่อนั้นงั้นเหรอ ใช่ เจ้าปลานั่น เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลือรอด เราไม่คุยกัน ข้าอยู่ด้านบน และมันอยู่ด้านล่าง นั่นคือข้อตกลงของเรา นั่นคือสัญญาของข้าและมัน
เข้าใจละ และ เกิดอะไรขึ้นกับอย่างอื่นล่ะ
ข้าจะให้โอกาสเจ้าเดาหนึ่งครั้ง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเค มันทำให้นายหงุดหงิดบ้างไหมอยู่ที่นี่คนเดียว
ไม่
โอ้ เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้าคาดหวังว่าจะได้อะไร จากการถามคำถามเหล่านี้กับข้า
ก็ข้อมูลละมั้ง
เพื่อไปทำอะไรกันแน่ เพื่อก้าวข้ามข้า เพื่อกำราบข้า หรือเพื่อสังหารข้า
เปล่าฉันหมายถึง ไม่รู้สิ คงไม่หรอกมั้ง
เผ่าพันธุ์ของเจ้าน่าสนใจดี เจ้าคิดว่าเจ้าฉลาดนักฉลาดหนา เพราะเจ้าสามารถวิ่งหนีสิ่งต่างๆได้ เพราะเจ้าสามารถผนึกกำลังและเอาชนะอะไรก็ตาม ที่อาจพยายามไล่ล่าพวกเจ้าได้ แต่พวกเจ้าก็หลงลืมอยู่ตลอด ว่าเมื่อถึงเวลาเข้าจริงแล้ว พวกเจ้าก็เป็นเพียงแค่ตัวนิ่มสีชมพู ไร้ซึ่งกรงเล็บและคมเขี้ยว เป็นเพียงก้อนเนื้อก้อนหนึ่งเท่านั้น
รู้อะไรไหม ฉันคิดว่านี่เป็นบทสนทนาที่คืบหน้าไปมากเลยนะ แต่ฉัน
ก็ดี จงนำสิ่งที่เจ้าค้นพบ กลับไปบอกคนของเจ้าซะ ข้ามั่นใจว่ามันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตอันกระจ้อยร่อยที่เหลือของพวกเจ้า จงจำเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ที่พวกเจ้าอยู่ในน้ำ การวิจัยจะไม่ช่วยให้พวกเจ้าแหวกว่ายได้หรอกนะ
ฟังจบแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าไอ้เจ้าไทดี้นี่มันหยิ่งเรียกพี่กันเลยทีเดียว และอย่างที่ทุกคนได้ยินไปในคลิปเสียงการพูดคุยกับไทนี่นะครับว่ามันมีการพูดถึง Entity อีกตัวหนึ่งที่คอยคุมส่วนล่างของด่าน thalassophobia อยู่ ไทนี่ว่าโหดแล้ว ตัวนี้ยิ่งโหดพอๆกัน หรืออาจจะโหดกว่าเดิมอีกด้วยนะ และขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าสำหรับใครที่กลัวสัตว์ใหญ่ใต้น้ำต่อจากนี้คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับมันนะครับ เตือนแล้วนะ Entity ลำดับที่ 20 หรือที่รู้จักกันในนาม The Thing on Level 7 สิ่งที่อยู่ในด่านที่ 7 เรียกสั้นๆก็ The Thing นะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายปลาขนาดมหึมา ที่จะคอยซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรลึกของด่านที่ 7 The Thing จะมีความโหดร้ายอย่างมาก และมีโอกาสน้อยมากที่คุณจะได้เจอกับมัน ด้วยเหตุผลนี้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวมันจึงค่อนข้างน้อยครับ อย่างที่เจ้าไทนี่บอกไปนะ The Thing เนี่ยจะเป็นเจ้าถิ่นประจำส่วนล่างของ thalassophobia โดยที่ตัวมันเนี่ยจะสามารถกินทางพืชและสัตว์เป็นอาหารได้ และเหมือนว่าจะเป็นมันเนี่ยแหละ ที่คอยกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในท้องทะเลเป็นอาหารจนหมด ถึงแม้ว่ามันจะมีสายตาที่ไม่ค่อยดีนัก แต่มันก็สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวต่างๆ ของเหยื่อใต้น้ำได้เป็นอย่างดี เมื่อ The Thing อยู่ใกล้ๆคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวท้องทะเล และสิ่งมีชีวิตในนั้นแบบชั่วคราว หรือก็ตามชื่อด่านนั่นแหละ มันสามารถที่จะทำให้คุณเกิดโรคกลัวทะเล หรือว่า thalassophobia ขึ้นมาได้ ซึ่งความสามารถนี้จะช่วยให้มันสามารถโจมตีเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมันจะส่งเสียงคำรามใส่ตัวเหยื่อ ทำให้เหยื่ออ่อนแอและเชื่องช้าลง และเสียงคำรามของมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่าขนาดแค่การเล่นเทปที่อัดเสียงคำรามของมัน ก็สามารถส่งผลแบบเดียวกันได้เลย โดยที่ The Thing เนี่ยจะพยายามยับยั้งไม่ให้ข้อมูลของมันแพร่กระจายออกไป และมันมักจะโจมตีคนที่ล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับมันมากที่สุดก่อน มันเคยมีรายงานด้วยนะว่า The Thing มันเคยออกล่าคนคนหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะว่าคนคนนี้รู้เรื่องราวของมันเยอะมากๆ ซึ่งตัวมันเนี่ยสามารถรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นล่วงรู้ความลับมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับ The Thing จะมีลักษณะคล้ายกับปลาแองเกลอร์สีแดงคล้ำผสมกับ Bathysaurus ferox และมีหางที่ยาวเป็นกิโล ตามตัวของมันเนี่ยจะมีหนามแหลมคมงอกออกมา โดยเฉพาะในส่วนหาง และนอกจากนี้มันยังมีจะงอยแสงสีเหลืองที่งอกออกมาจากหน้าผากของมันด้วย มันมีขนาดฟันที่ใหญ่โต แต่ว่ามันแทบไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ฟันของมันเลยครับ เพราะว่าปากแล้วก็ตัวของมันเนี่ยใหญ่มากพอที่จะกลืนกินมนุษย์แบบทั้งตัวได้อย่างสบายๆ มีทฤษฎีว่า The Thing เนี่ยจริงๆแล้วเป็น Bathysaurus ferox จาก The Front Room ที่เผลอ noclip เข้ามาในด่านที่ 7 จากนั้น The Thing ก็ได้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่นี้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเริ่มออกล่าและกลืนกินทุกสิ่งมีชีวิตภายในด่านนี้ครับ มีการสันนิษฐานว่าสาเหตุที่ท้องทะเลของด่าน thalassophobia เต็มไปด้วยโครงกระดูกมากมายมหาศาล ก็มาจาก The Thing นั่นแหละที่สวาปามทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ โดยที่โครงกระดูกพวกนี้ก็จะมีทั้งโครงกระดูกมนุษย์ และโครงกระดูกของ Entity ปริศนา ที่ว่ากันว่าเป็น Entity ที่เคยอยู่ในด่านนี้อย่างสงบ ก่อนที่ The Thing จะมาเยือนครับ และด้วยความมหาโหดของ Entity ทั้งสองตัว ก็ทำให้ทะเลสาบของด่านที่ 7 ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ และสิ่งที่จะต่อกรกับพวกมันทั้งสองตัวได้เนี่ย ก็จะมีแต่พวกมันด้วยกันเองนี่แหละ ยังไงก็ตาม คุณควรหลีกเลี่ยงการพบเจอกับพวกมัน จะเป็นการดีที่สุดครับ และตอนนี้นะ Tiny เนี่ยจะจำกัดตัวเองให้อยู่ในโซนกลางวันและโซนพลบค่ำเท่านั้น ส่วน The Thing ก็จะอาศัยอยู่ในโซนเที่ยงคืน และโซนก้นบึ้งเท่านั้นเหมือนกัน ซึ่งอะไรที่ทำให้มันทั้งคู่ตกลงปรงใจกันด้วยดี ไม่มีการรุกรานพื้นที่ของใครตัวใดตัวหนึ่งแบบนี้ ก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับ คุยกันยังไงวะเนี่ย และด้วยความที่ด่าน thalassophobia อันตรายแบบสุดๆ จึงมีการจัดทำคู่มือเอาตัวรอดอย่างคร่าวๆขึ้นมาสำหรับใครที่พยายามเดินทางภายในด่านนี้ โดยที่คู่มือนี้นะครับจะมีเนื้อหาดังนี้ ห้องทางเข้าควรถือเป็นฐานตั้งหลัก และการเดินทางใต้ท้องทะเล ควรจะสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ การหย่อนเชือกหรือบันไดจากประตูสู่พื้นผิวของมหาสมุทรเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีเดียวที่เป็นไปได้ ในการปีนกลับมายังห้องทางเข้าอย่างปลอดภัย ถึงแม้ว่าอุณหภูมิของมหาสมุทรในด่านที่ 7 จะต่ำมากๆ มันจะไม่ส่งผลอันตรายถึงชีวิต ยกเว้นในกรณีที่อยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานมากๆ นอกเหนือจากนี้อากาศเหนือพื้นน้ำจะมีคุณสมบัติปริศนา ซึ่งทำให้ผู้ที่หายใจเข้าไป สามารถกลั้นหายใจได้นานกว่าปกติ ประมาณ 30 นาทีในบางกรณี ด้วย2ปัจจัยที่กล่าวมา จึงทำให้การว่ายน้ำในสภาพแวดล้อมที่ดูเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ขึ้นมา โดยที่คุณอาจไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ดำน้ำเลยก็ได้ Entity 2 ตัวในด่านนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุด ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าในทุกกรณี และการสื่อสารกับไทนี่ควรเกิดขึ้นในสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างห้องทางเข้าหรือเกาะเท่านั้น แม้ว่าการต่อสู้กับ Entity ตัวไหนก็ตาม มันจะดูเหมือนว่าเป็นการเอาชีวิตไปทิ้ง แต่การอาศัยอยู่ในความมืดชั่วชีวิตของ The Thing ก็ทำให้ดวงตาของมันไวต่อแสงมากขึ้น และความสามารถในการได้ยินที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อของไทนี่ก็ทำให้เขาไวต่อเสียงที่ดัง ด้วยการใช้ปัจจัยทั้งสองนี้ ก็เป็นไปได้ที่จะสามารถกำราบทั้งสอง Entity ให้นานพอเพื่อการสำรวจอย่างปลอดภัย มาพูดถึงทางเข้าออกในด่านที่ 7 กันบ้าง เริ่มจากทางเข้านะ ทางเข้าเดียวของทางที่ 7 ที่เป็นที่รู้จักกันก็คือ การเดินลงบันไดในด่านที่ 6 ซึ่งมันก็จะพาคุณมายังห้องทางเข้านั่นเอง แล้วก็มีข่าวลือด้วยนะว่าทางเข้าที่เป็นไปได้อีกทาง ก็คือการดำดิ่งลงไปยังบ่อน้ำภายในด่านที่ 8 Cave System นั่นเอง ส่วนในเรื่องของทางออกนะครับ ทางออกที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด ก็คือการหาถ้ำใต้น้ำที่จะอยู่ข้ามภูเขาสูงใต้โซนเที่ยงคืน ซึ่งภูเขาลูกนี้แทบจะอยู่ใต้ห้องทางเข้าแบบเป๊ะๆเลยนะ ซึ่งถ้ำนี้ก็แน่นอนว่าจะพาคุณไปยังด่านที่ 8 The Cave System ก็ยังถือว่าเดินทางง่ายไม่ซับซ้อนนะ ถึงแม้ว่ามันจะลึกมากๆก็ตาม และอีกทางออกหนึ่งครับ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นั่นก็คือการดำดิ่งลงไปสู่โซนก้นบึ้ง และถ้าคุณเกิดหมดสติในโซนนี้ คุณก็จะเข้าไปยังด่านที่ 83 ทันทีครับ และในวันที่ 28 มิถุนายน คศ 2022 ก็มีการค้นพบทางออกอีกทางหนึ่งด้วยนะ ซึ่งจะห่างจากห้องทางเข้าประมาณ 150 เมตร ไปทางทิศตะวันตก และดำน้ำลงไปลึกอีกประมาณ 150 เมตร คุณจะเจอกับท่อและก็แท่นหินจำนวนมากที่เรียงตัวกันเป็นวงกลมอยู่ใต้น้ำ และใจกลางของวงกลมนั้นจะมีประตูไม้ที่ฝังอยู่ที่พื้นของแผ่นหินพวกนี้ ซึ่งประตูนี้จะพาคุณไปยังด่านที่ 9 ทันที แต่ถ้าหากคุณตัดสินใจไปใช้ทางออกนี้ ก็ขอให้ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าดูจากจำนวนของกระดูกที่อยู่รอบๆแล้ว มันบ่งบอกได้ว่าไทนี่เนี่ยมันชอบวนเวียนอยู่บริเวณนี้ครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งข้อสันนิษฐานด้วยนะ ว่าด่าน thalassophobia อาจจะเชื่อมต่อกับด่านแนวมหาสมุทรด่านอื่นๆด้วย เนื่องจากว่ามีผู้พเนจรหลายคนอ้างว่าพวกเขาเนี่ยได้เดินทางจากด่านที่ 7 ด้วยการพายเรือไปยังทิศตะวันตก พายไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลานานมาก จนทะลุไปยังด่านที่ 880 ได้ แต่ทางออกนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันที่ชัดเจนนะ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะสามารถทำให้การเดินทางในด่านที่ 7 ปลอดภัยขึ้นในอนาคตครับ ใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าถูกใจก็สามารถกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปในอนาคต ก็กด Subscribe ไว้ได้เลยจ้า และสำหรับใครที่อยากเข้า Discord หรือว่าอยากสมัครเป็นสมาชิกหมีนะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วครับผม